สวัสดีค่ะ คลิปนี้ทำเมนูง่ายๆจากไข่มดแดงกันค่ะ ไข่มดแดงมีโปรตีนสูง แต่ไขมันและแคลอรี่ต่ำค่ะ รสชาติมันและเปรี้ยว ไข่มดแดงเป็นอาหารที่เป็นของสูงและหายากอย่างหนึ่ง เพราะจะต้องใช้ความพยายามในการหามารับประทานค่ะ แต่เป็นของที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ สามารถนำมาทำอาหารได้หลายอย่างค่ะ ซึ่งคลิปนี้จะทำเมนูจากไข่มดแดงแบบง่ายๆ แต่อร่อยมากค่ะ ซึ่งไข่มดแดงนี้มีคนให้มาค่ะ ปีนี้ไข่มดแดงน่าจะเยอะมาก ค่อยมาเยอะเลยค่ะ มีทั้งไข่มดแดงและแม่ปีกหรือแม่เป้งค่ะ แต่เสียดายที่เขาแช่เย็นมาก่อนแล้ว ไข่เลยไม่ค่อยสวยค่ะ เรามาทำเมนูไข่มดแดงกันเลยค่ะ เมนูแรก คือไข่มดแดงคั่วเกลือค่ะ นำไข่มดแดงมาล้าง เทใส่กระชอน ตั้งทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ จากนั้นตั้งกระทะให้ร้อน ใส่น้ำมันเล็กน้อย ใส่กระเทียมสับลงไปเจียวให้หอมค่ะ จากนั้นใส่ไข่มดแดงลงไปคั่วหรือผัดค่ะ ใส่เกลือลงไป คั่วหรือผัดต่อไปจนไข่มดแดงสุกค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไข่มดแดงคั่วเกลือ พร้อมทานแล้วค่ะ ต่อไปเรามาทำเมนูที่สอง คือแม่ปีกหรือแม่เป้งมดแดงคั่วเกลือค่ะ วิธีทำ ทำเหมือนกับไข่มดแดงคั่วเกลือค่ะ ทำเสร็จแล้วพร้อมทานแล้วค่ะ ต่อไปเรามาทำเมนูที่สาม คือไข่มดแดงต้มเกลือค่ะ ตั้งน้ำให้เดือด ใส่ไข่มดแดงลงไปต้ม ใส่เกลือลงไป ต้มจนไข่มดแดงสุกก็พร้อมทานได้เลยค่ะ ภาพอาจจะไม่ครบทุกขั้นตอน แต่ทำง่ายมากค่ะ นี่คือไข่มดแดงที่ไม่ผ่านการแช่เย็นมาก่อน ต้มสุกแล้วไข่สวยน่าทานมากค่ะ ทำเสร็จทั้งสามเมนูแล้วนะคะ วิธีทำอาจจะไม่ละเอียด แต่ทำง่ายมาก วัตถุดิบก็ไม่มีอะไรมาก แต่อร่อยมากและมีประโยชน์มากด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นำของอร่อยมาฝากแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ